หนูไม่กล้าบอกค่ะ กลัวเพื่อนๆถูกครูทำโทษค่ะ
หนูต้องเล่าให้คุณครูฟังนะ คุณครูจะได้ช่วยปรับปรุงตัวเพื่อน
ยายเดินเข้ามากอดใบตอง พลางกล่าวว่า
โธ่หนูคงเสียใจมากใช่ไหมที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เหมือนคนอื่นเขา
หนูเสียใจค่ะ แต่หนูก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว อีกอย่าง หนูมีคุณยายที่แสนใจดี คอยดูแลหนู หนูรักคุณยายนะคะ
ยายก็รักหนูจ้ะ มามาโอ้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 
เช้าวันรุ่งขึ้น ใบตองตัดสินใจที่จะบอกคุณครู คุณครูเรียกเพื่อนที่กลั่นแกล้งใบตองเข้าพบ และตักเตือนการกระทำดังกล่าว
สิ่งที่พวกหนูล้อเลียนใบตองด้วยคำพูด เขาเรียกการบูลลี่ เป็นสิ่งที่ทำร้ายใบตองอย่างรุนแรง ถึงจะเป็นแค่คำพูด แต่อาจทำให้ใบตองไม่กล้ามาโรงเรียน ไม่มีความสุข และรู้สึกโดดเดี่ยว ถ้ามีใครมาว่าเรา เราก็คงรู้สึกไม่ดีเช่นกัน พวกเธอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ต่อไปนี้เราต้องรู้จักเลือกใช้คำพูดที่ไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะ และที่ใบตองไม่ซื้อขนม ก็เพราะใบตองเป็นเด็กดี อยากช่วยคุณยายประหยัดรู้ไหมจ๊ะ
พวกเราขอโทษนะใบตอง ต่อไปนี้เราจะเลิกพูดไม่ดีกับใบตอง ใช่ใช่เราก็เหมือนกัน และเราจะเป็นเด็กดีเหมือนที่ใบตองเป็นให้ได้ด้วย ด้วยนิสัยที่น่ารัก เอื้อเฟื้อและมีน้ำใจ ใบตองจึงเป็นที่รักของทุกคน เห็นไหมคะท่านผู้ชม ในปัจจุบันการกลั่นแกล้ง การล้อเลียนด้วยคำพูด การบูลลี่กันในโรงเรียน เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง การเห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง เคารพซึ่งกันและกัน การเลือกใช้คำพูดที่ไม่ทำร้ายจิตใจของผู้ฟัง เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า สันหัง คิรัง อัฏฐวติง ปะมุญเจ ควรกล่าววาจาไพเราะที่มีประโยชน์ การพูดควรพูดในสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกดี เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ